สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนนี้จะมีดาวพุธดาวเกตดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ อ่าแล้วดาวพุธเนี่ยเขาย้ายอยู่สองครั้ง เขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สี่ แล้วย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ยี่สิบสามนะคะ ส่วนดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบเจ็ดนะคะ คนลัคนาราศีกุมภ์ตัวตนของเขาคือดาวราหู ดาวราหูอยู่ในเรือนสหัสชาได้ตำแหน่งเทวีโชค เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงดาวราหูอยู่ใน ราศีเมษเนี่ยนะคะ ได้ตำแหน่งเทวีโชคเนี่ยนะคะ ก็ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีโอกาสสำเร็จได้ดี มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ในด้านทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรืออะไร แต่เมื่อเราดูในเดือนนี้เนี่ยนะคะ เจ้าชะตาจะเป็นอย่างไร ตัวตนของเขาเนี่ยก็จะมีความเครียด มีความอึดอัดเป็นพักๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวเสาร์เนี่ยเข้ามากลุ่มลัคนา ถึงแม้ว่าในราศีกุมเนี่ยดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรอีกดวงนะคะ แต่ก็ยังมีความเครียด ความ ไม่ค่อยสบายใจ ความ กังวลหรือมีปัญหาขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าดาวก็คือเป็นนำกระแสของเรือนวินาศมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์นั่นเอง แล้วจังหวะเดือนนี้เนี่ยเสาร์เล็งกับดาวศุกร์ค่ะ อ่าก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดความ ติดขัดแน่นอนนะคะ เป็นดาวคู่ศัตรู ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแน่นอนปัญหาอาจจะเกิดในบ้านได้นะคะ เกิดในบ้าน แล้วก็ศุกร์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว ปัญหาที่เกิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน ก็ได้นะคะ แต่ดาวศุกร์ดวงนี้เขามีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยคือดาวอังคาร ดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้น โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหากระทบกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นงาน แล้วก็ในครอบครัว นะคะ คุณต้องมีสติเยอะๆนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมภ์ อย่าใช้อารมณ์แล้วก็ คิดให้รอบคอบ คิดให้ละเอียดที่จะทำอะไร นะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่คิดละเอียดไม่รอบคอบเนี่ย มันก็จะมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาได้ นะคะมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาได้ แล้วก็อาจจะรุนแรงได้ด้วย เพราะว่าอยู่กับตัวเราเลย เสาอยู่กับตัวเรา แล้วก็เป็นมุมเล็งนะคะ ก็ทำให้กระเทือนต่อตัวเรา เพราะฉะนั้น อยู่ที่คุณเลือกนะคะ ถ้าคุณไม่เลือกที่จะเกิดปัญหา คุณก็จะต้อง ทำอะไรด้วยความรอบคอบ ด้วยความ คือ ด้วยความเขาเรียกว่าอย่าใช้อารมณ์เวลาปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็ต้องคิดถี่ถ้วนว่าสิ่งที่เรากระทำไปเนี่ยมันจะส่งผลยังไงในอนาคตด้วยนะคะ แล้วคุณก็ จะได้มีชีวิต แบบดีๆนะคะในการใช้ชีวิตไม่ได้ว่ามาเสียใจทีหลังหรือมาเครียดทีหลังอะไรเงี้ย แล้วก็ ช่วงจังหวะนี้ดาวพุธก็อยู่ในที่เสียด้วยต้องระวัง คุณก็ต้องอระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะในเมื่อดาวพุธตกที่เสีย แล้วก็ ในเกี่ยวกับเรื่องอื่นเนี่ยจะเป็นอย่างไร ห่วงในเรื่องครอบครัวแล้วก็การงานนะคะเพราะว่ามันก็จะกระเทือนถึงกัน นะคะ สิ่งที่เห็นเนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องการทำอะไรใหม่ๆ ก็ยังไม่แนะนำนะคะยังไม่แนะนำให้ทำอะไรใหม่ๆให้ลงทุนอะไรก็ยังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดี สำหรับคนลัคนาราศีกุม หน้าที่การงานโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะก็ อาจจะต้องให้แก้ไขมีปัญหาอยู่นะคะก็ต้องแก้ไขกันไป แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีไหวพริบอยู่นะคะ มีความ เขาเรียกว่ามีความ มีความคล่องตัวในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้มากอยู่ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าคุณก็สามารถทำอะไรได้ดีอยู่และตัวตนของคุณเนี่ยนะคะตัวตนของคุณเนี่ยก็มีดาวพฤหัส ร่วมกลุ่มอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น คุณก็น่าจะมีผู้ช่วยเหลือได้ดีมีกุญซือได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็มีคน คอยช่วยเหลือคุณอยู่ ถือว่าอย่างไรก็แล้วแต่ คุณก็จะสามารถฝ่าฟันปัญหา แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ก็อย่าย่อท้อให้กล้าที่จะขอคำแนะนำ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะถ้ามีปัญหา ให้เข้าหาผู้ใหญ่ให้ปรึกษา แล้วคุณก็จะได้คำตอบนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุม ก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิต ทำอะไรให้มีสติรอบคอบนะคะแล้วคุณก็จะปลอดภัย นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ